9 เกียร์ไง เออ แหม มึงก็ตก เออ มึงก็ตกคณิต นี่ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาวยูทูบทุกท่านนะผม ตอนนี้มาฮะ ไม่พอ 20 ได้ไงวะ 11 คันเนี้ย 12 คันนู้นอะ 12 12 8 เลย มาเลย เร่งมาเลย โอ้ แห้งแก๊กเลยเนี่ย ควันออกเลยเนี่ย โมปูนมาน่ะนะ ไม่พอ 20 ได้ไง เออ หน้าไม่มีเท่าไหร่นี่หว่า ตีท้ายแรงๆ งั้นน่ะ ติดข้างบน ตีท้ายแรงๆ ไป ไป โอ้ พอแล้ว ตีท้ายแรงๆ เลย ติดอยู่ข้างบน ออก หมด ไป เลย โอ้โห เอาลงสิ โอ้ย
โอ้ยแรงไม่มี
อ้าวไปเปล่าไปนู้น ตักแล้ว
เฮ้ยก็ไม่ต่างกันเยอะเท่าไหร่นี่หว่า
สีแรกสีแยกนิดนึง
ลองเอา ลอง
ลุงตั้มอ่ะ เดินหอบเลย เดินหอบ
เดินตรงไหน
โอ้ ไปแทบไม่ไหวอะ โอ้โหเต็มโคตรเต็มเลยน่ะ โอ้โห เฮงเจริญ
เดี๋ยวโม้ได้ป่ะ
12เอ้ยไม่ได้ไม่อยู่อ่ะ12สาว12ล้อ เอ้ย
สองล้อเฮีย
สาว 14สาว
24
สาวเฮ้ย
24ล้อ
อันนู้นก็
เฮ้ย
อันนู้นก็ 12
มี 12อ่ะ
อันนู้นก็12
เออ ก็ 24
เออ ฮะ
ตกเลย
ใช่เหรอวะมันแปลกไปนะ
อีก
อีก
อีก อีกหน่อยพอ
โอ้
พอลึก
11 200เห็นไหม11 100 11 100
พอ ดี 19 60ถัง อันนี้อีก10เกียน80ถังเท่าไหร่วะ
โม
9 30เป๊ะ
โม แพ้ แพ้แพ้
แล้วหาพ่อ
อะไรเนี่ยเราโทรตามเลยอ่ะ
ล้อ คน19ประมาณ19 60 อันนั้น10เกียน80ประมาณ นะ ไม่ค่อยดี อะไร
9 เกียน61ถัง
19เกียน61ถัง
แป๊บนึงครับเพื่อน